สวัสดีครับ เอฟซีคนหลังเขาครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งทีมงานช่างคำสิงห์ครับ ตอนนี้บ้านก็คือสิเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องมาชมบ้านครับ ตอนสร้างเสร็จมันนี่เป็นจั่งใดครับผม นี่เป็นประตูบานหน้าครับนี่ ไม้แดงบานคู่ครับตัวนี้ พื้นด้านในนั่นเป็นหินแกรนิตครับพี่น้อง เทิงห้องครัวไทยครับ หินแกรนิตทั้งเบิดเลย บานประตู บานเลื่อนตัวที่เฮาเห็น ครับผม อันนี้เป็นห้องครัวฝรั่งครับด้านนี้ คือซิงค์ครับตัวนั้น ส่วนด้านนี้สิเป็นประตูออกไปทางครัวไทยครับตัวนี้ ด้านบนนั่นเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ พร้อมไม้มอบ ลายไม้ครับตัวนี้ งามๆ ครับ ทีมงานช่างเพิ่นกำลังเช็คบานประตูครับ ว่ามันสิงามบ่ สมบูรณ์แบบบ่ครับ ระบบล็อกมันเป็นจั่งใด ครับ สิพาพี่น้องเอฟซีเข้ามาเบิ่งในห้องน้ำครับ ห้องน้ำด้านล่างครับตัวนี้ สุขภัณฑ์ห้องน้ำครับ มีฝักบัว ชักโครก อ่างล้างหน้าพร้อมกระจก ด้านล่างนี่เจ้าของบ้านเพิ่นบ่เอาเครื่องทำน้ำอุ่นครับตัวนี้ แต่ว่าด้านบนเอาเครื่องทำน้ำอุ่นครับ พื้นห้องน้ำเป็นพื้นต่างระดับครับ ตัวยืนอาบกับตัวชักโครกอยู่นี่ต่างกันอยู่ 5 เซนครับ ยกพื้นขึ้น ครับ สิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเทิงเฮือนนะครับ นี่เป็นบันได ไม้แดงครับ แต่แผ่นงามๆ ครับ เพิ่นเอามาใส่ ราวจับกับไม้ลูกตั้งครับ งามบ่ครับพี่น้องเอฟซี ไม้แดงลงสแลก ตัวนี้ก็สามรอบครับ ลงจั่งได้ส่ำนี้ ครับ สิพาพี่น้องเอฟซีขึ้นมาเบิ่งด้านบนบ้านครับ ด้านบนนี่พื้นเป็นพื้นไม้ปาเก้ครับ เจ้าของบ้านเพิ่นอยากได้ไม้แดงครับตัวนี้ เป็นไม้แดงทั้งหมดเลย พื้นปาเก้ เงาๆ ครับ พื้นไม้แดง ด้านบนนี่มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับ ด้านล่างมันมีห้องนอนห้องหนึ่งครับ ห้องโถงใหญ่ครับ ห้องอยู่ด้านล่าง บานประตูนี่เป็นบานเลื่อนครับ ห้องน้ำสองห้องกับห้องทะลุครัวครับ เป็นบานเลื่อนมีสามบานครับ ตัวนี้เป็นบานเปิดครับ พาพี่น้องเอฟซีเข้ามาเบิ่งห้องนอนครับ งามบ่ครับพี่น้องเอฟซี พื้นไม้ปาเก้ เงาๆ ครับตัวนี้ สวยงามครับ ส่วนระบบไฟนั่น เจ้าของบ้านเพิ่นระบุมาเลยครับว่าสิเอาจุดใดเป็นจุดใด ในแบบเพิ่นบ่มัก เพิ่นก็แก้ไขใหม่ครับตัวนี้ มันเป็นด้านหน้าบ้านครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ ยังบ่ทันทำการเคลียร์ครับตัวนี้ ยังอยู่ในสภาพบ่ทันสวยงามครับตัวนี้ ต้องเอารถหยังมาปรับใหม่เบิด หน้าบ้านมันสิเบิ่งสวยงามครับ อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับพี่น้อง ด้านทิศตะเวนตกครับ ติดกับห้องน้ำครับตัวนี้ งามเบิดทุกห้องครับ พื้นไม้ปาเก้ พร้อมไม้บัวด้านล่างด้านบนเรียบร้อยครับ จบ ส่วนสีเจ้าของบ้านเพิ่นมักสีควันบุหรี่ทั้งเบิดเลยครับ ทั้งนอกทั้งในเลยครับ สีเดียวเบิดหลังครับ นี่ครับ กระเบื้องห้องน้ำครับนี่ กระเบื้อง 40 ครับตัวนี้ ผนังกระเบื้อง 60 ครับ ส่วนด้านนี้เป็นโซนทางหลังบ้านครับนี่ หญ้าเขียวงามครับ ฝนตกดูครับร้อน ครับ ครัวนายฝรั่งเพิ่นก็ซิงค์ เพิ่นเอาสูงกว่าปกติครับตัวนี้ วงกบหน้าต่างนั่นเพิ่นได้เป็นไม้ครับด้านล่าง แล้วก็เอาโลมาครอบครับตัวนี้ บ่ได้บอกพี่น้องเอฟซีครับ แต่ตัวนี้ของครัวไทยนี่บ่ได้ใส่ไม้ครับ เป็นโล ครับ ซิงค์คุณนายฝรั่ง ใส่มาตรฐานครับ ซิงค์ตัวนี้ความสูง มีช่องใส่ถังแก๊สให้พร้อมเรียบร้อยครับนี่ ซิงค์เป็นอ่างสองหลุมครับพี่น้อง ครับ นี่เป็นแท็งก์น้ำที่เฮ็ดให้เจ้าของบ้านครับตัวนี้ พร้อมใส่หลังคาแอ้มตาข่ายเรียบร้อยครับ ไดน้ำมันใส่สองตัวครับอยู่นี่ ปั่นเข้าถังแล้วก็ปั่นขึ้นบ้านครับ ครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ทีมงานช่างคำสิงห์ด้วยครับเด้อ เอฟซีคนหลังเขา ที่ติดตามทีมงานช่างคำสิงห์มาโดยตลอดครับ ตั้งแต่พุ้นแหละครับ แต่เริ่มก่นเสาเอกเสาโทพุ้นแหละครับ พี่น้องเอฟซีทั้งหลายครับผม สวัสดีครับ